ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า เถโรอันว่าพระเถระปจาสิงสติย่อมหวังเฉพาะ คมนังซึ่งการไปกสจิแห่งใครๆอิโตฐานโตแต่ที่นี้ เถโรอันว่าพระเถระอาคมิสติจักมาสถิงกับเตนะปุคเลนะด้วยบุคคลนั้นคตากาเลในการแห่งบุคคลนั้นไปแล้วอิติดังนี้ กุตุมพิโกอันว่ากุดุมพีอาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญภาคินยโยอันว่าหลานเมของกับผมอายังนี้ ปาลิโตนามะชื่อว่าปาลิตะแปลเป็นประโยคลิงคาถานะครับ ตมเหอันว่าท่านทั้งหลาย เปเสถาจงส่งไปเอตังปริตังซึ่งปริตะนั่น อิติดังนี้ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า อัมเหหิอันเราทั้งหลายนัสกาไม่อาจเปเสตุงเพื่ออันส่งไปเอวังอย่างนี้ ปริปันโถอันว่าอันตรายเป็นเครื่องเบียดเบียนรอบอธิมีอยู่มัคเคในหนทาง อัมเหหิปริตังปภาเชตวาเปเสตุงอันว่าอันเราทั้งหลายยังปาริตะให้บวชแล้วส่งไปวัตติย่อมควรอิติดังนี้ กุตุมพิโกอันว่ากุดุมพีอาหากล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอวัตทั้งหลายกตวากระทำแล้วเอวังอย่างนี้เปเสถาจงส่งไปเถิดอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนางปริตังยังปริตานั้นปภาเชตวาให้บวชแล้ว สามเณรังยังสามเณรสิกขาเปตวาให้เรียนเอาแล้ววัตตานิซึ่งวัดทั้งหลาย จีวรคานาทีนี้มีการรับซึ่งจีวรเป็นต้น การังสิ้นการอธรรมาสมตัง สักว่ากึ่งแห่งเดือน